La Prima Vera กำลังจะพาทุกท่านไปยังอีกฟากของทวีป โดยที่ที่เรากำลังจะพาไปคือที่ไหนและทำอะไร รอรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ประเทศสเปนเป็นประเทศที่มีต้นมะกอกโอลีฟเยอะที่สุด และเป็นประเทศต้นกำเนิดของต้นมะกอกโอลีฟอีกด้วย ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าต้นโอลีฟมีทั่วทั้งเมืองเลยค่ะ สเปนมีต้นมะกอกมากกว่า สามร้อย ล้านต้น และเป็นผู้ผลิตน้ำมันมะกอกอันดับหนึ่งของโลกอีกด้วย ที่เรามาสเปนครั้งนี้เพื่อมาเลือกต้นโอลีฟ ทาง La Prima Vera ต้องการให้เห็นว่าทางแกลเลอรี่ของเราได้มาคัดเลือกเองกับมือทุกต้นเลยนะคะ ก่อนเราจะไปชมสวนโอลีฟไปชมบรรยากาศและสถานที่ท่องเที่ยวที่สเปนกันก่อนนะคะ ทริปนี้เราเริ่มกันที่บาร์เซโลนาเมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และศิลปะ อย่างโบสถ์ซากราดาฟามิเลีย ที่นี่เป็นมหาวิหารคาทอลิกในบาร์เซโลนา ออกแบบโดยอันโตนี กาวดี เริ่มสร้างตั้งแต่ปี หนึ่งแปดแปดสอง และอยู่ในระหว่างก่อสร้างจนถึงตอนนี้ค่ะ
ที่นี่สร้างมาแล้วตั้งแต่ หนึ่งแปดแปดสอง นะครับร้อยกว่าปีแล้ว ครั้งที่แล้วมายังมีหลายส่วนที่ปิดคราวนี้เปิดเยอะขึ้นแล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาข้างใน ตื่นตาตื่นใจมากอลังการมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า คือเป็นพระรูปของพระเยซูคริสต์นะครับที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนก็ remind คริสเตียนว่าเราได้รับการไถ่บาปจากจากพระเยซู นี่คือแบบแรกที่เขาออกแบบมาไม่เหมือนปัจจุบันเลยสักนิดเดียว ปัจจุบันสวยกว่าเยอะเลย
หัวใจจริงๆของทริปนี้ไม่ใช่การมาเที่ยวนะคะ แต่เรามาเพื่อเลือกต้นโอลีฟทีละต้น ดูทั้งใบทั้งลำต้น ว่าต้นไหนแข็งแรง สวยงาม และเหมาะสมที่สุดที่จะนำไปให้ลูกค้าในไทยค่ะ เพราะเราเชื่อว่าต้นไม้ทุกต้นต้องถูกคัดเลือกมาอย่างพิถีพิถันจริงๆ หลังจากซึมซับเสน่ห์ของประเทศสเปนกันไปแล้ว ถึงเวลาเดินทางต่อไปดูที่มาของความสวยงามในสวนแบบเมดิเตอร์เรเนียนกันค่ะ นี่คือสวนที่ดูแลต้นโอลีฟมาหลายชั่วอายุคน ต้นที่เราเลือกวันนี้มีอายุหลายร้อยปีเลยค่ะ วันนี้ La Prima Vera เดินทางมาถึงสวนโอลีฟเก่าแก่ ซึ่งเป็นแหล่งต้นโอลีฟที่ดีที่สุด เพื่อเลือกต้นสายพันธุ์ฟลาก้าและ Hojiblanca ที่สมบูรณ์ที่สุดกลับสู่ประเทศไทยค่ะ หลักการในการเลือกต้นนะคะ เราจะเลือกที่ใบเงิน อมเขียว ลำต้นสวยงาม รากสมบูรณ์ โดย La Prima Vera จะพาทุกคนไปชมสวนมะกอกโอลีฟสวยๆกันค่ะ Hojiblanca หรือ Hojiblanca ที่คนไทยรู้จักกัน เป็นสายพันธุ์ต้นโอลีฟที่ขึ้นชื่อมาก เรื่องความงดงามของใบสีเงินสวย และลวดลายลำต้นที่มีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร จึงกลายเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ยอดนิยมสำหรับนักจัดสวนสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน สำหรับ Hojiblanca เราจะดูที่ความใบเงินเล่นกับแสงพุ่มใบของเขาที่มี layer และที่สำคัญตัวลำต้นต้องสวยงามมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง พร้อมลงกระถางหรือ courtyard ให้เด่นตั้งแต่วินาทีแรก ฟลาก้าเป็นหนึ่งในสายพันธุ์เก่าแก่ของต้นโอลีฟที่มีจุดเด่นคือลำต้นทรงประติมากรรม มีลีลาลวดลายที่สวยงาม เปลือกหนา และมีโพรงธรรมชาติ เปรียบเสมือนกับงานศิลปะชิ้นเอกในสวน ด้วยความที่ character ของต้นฟลาก้าแต่ละต้นจะไม่เหมือนกัน ทำให้เป็นสายพันธุ์ที่มี character ของแต่ละต้นที่แตกต่าง วางมุมไหนก็ดูโดดเด่น
เดี๋ยวจะพามาเลือกต้นโอลีฟกันนะครับ มา ต้นนี้ สายพันธุ์ฟาก้านะครับ อายุ เราไม่รู้เลยว่า <laughs> กี่พันปีแล้ว อายุเยอะมาก ลำต้นใหญ่มาก แต่ก็ยังให้ผลอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เราจะมา mark ต้นนี้เพื่อรอเวลา เราน่าจะต้องรอเวลาอีกเป็นปีที่จะพาเขาไปอยู่เมืองไทยด้วยกันกับเรา ทั้งสวนนี้ครับเป็นสายพันธุ์ฟาก้าทั้งหมดเลย เป็นสวนที่น่าจะอยู่มาหลายชั่วอายุคนแล้วครับ ก็ให้ผลผลิตทำน้ำมันมะกอกมาเยอะมากแล้ว มันมีเสน่ห์ของมัน เป็นสายพันธุ์ฟาก้าลำต้นบิดเกลียว สวยมาก มากต้น เดี๋ยวต้นนี้จะไปอยู่กับเราครับ
เราใส่ใจในทุกรายละเอียดตั้งแต่ระบบราก ความแข็งแรงของลำต้น ไปจนถึงความสมดุลของพุ่มใบ เพื่อให้มั่นใจว่าลูกค้าของ La Prima Vera จะได้รับต้นโอลีฟที่ดีที่สุดเท่านั้น ลูกค้าท่านใดสนใจรับข่าวสารใหม่ได้ก่อนใครติดตามเพจ Facebook Instagram และ YouTube ของเราได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ พร้อมให้คุณสัมผัสต้นจริงได้แล้วที่ La Prima Vera ซอยบางนาตราด สี่สิบแปด เพื่อเลือกต้นโอลีฟสำหรับบ้านของคุณได้เลยค่ะ สำหรับ La Prima Vera ต้นมะกอกไม่ใช่แค่ต้นไม้ แต่ยังเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์และความรักที่เราจะนำกลับไปถึงมือคุณ คลิปต่อไปเราจะพาไปชมเรื่องราวอะไร กดไลค์ Subscribe กระดิ่งไว้ได้เลยนะคะ